<laughs> มีแต่คนถามหาน้องรวยน้องน้องรวยนอนแล้วนะครับน้องรวยนอนแล้ว ได้แน่นอนได้แน่นอนนะครับแนวทางน้องรวยนะได้แน่นอนครับ นะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวให้เลยแล้วกันครับเดี๋ยวให้เลยแล้วกันเนาะสำหรับสามตัว รัฐบาลประจำงวดวันที่ ประจำงวด สิบหกสิงหาสองห้าหกสี่นะครับ พร้อมปังแชร์แล้วค่ะขอบคุณมากครับ นะ อ่านี้นะครับ รัฐบาลนะสามตัวรัฐบาลนะครับ สามตัวรัฐบาลนะทุกคน สามตัวรัฐบาลครับใครพร้อมแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างช่วยกันนะสามตัวในที่นี้คือ เป็นเลขสามตัวที่อยู่ในซองนะครับผมดึงออกจากซองมาให้ทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยครับ ทุกคนช่วยกันจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วเพิ่มเพื่อนให้ผมหน่อยนะครับสำหรับแนวทางสามตัวในวันนี้ นะรีบไปหาเบิ้งพี่น้องนะรีบไปหาดูนะครับถ้าใครไม่ไม่ค่อยมีเวลาก็ อ่าถ้าใครไม่ค่อยมีเวลาก็นานๆทีไปก็เห็นก็หยิบหยิบจับดูนะ อืมมันอาจจะไม่ใช่เลขดัง นะอาจสิบ่แม่นเลขดังพี่น้องอาจสิบ่แม่นเลขอัน ก็ได้อันนี้ผมบ่รู้นะครับเพราะเพราะผมไม่ได้ติดตามใครผมผมบ่ฮู้อีหลีตอนนี้คือเลขมันดังอีหยังเนาะ นะก็หวังว่าน่าจะไม่ดังนะครับอ่ะตัวแรกมาเลยครับ ตัวแรกนะครับสำหรับสามตัวรัฐบาลเนาะตัวแรกเป็นเลขเก้านะครับตัวแรกเป็นเลขเก้าพี่น้องสามตัวรัฐบาลประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกสี่ครับใครชอบเลขเก้าขอเสียงหน่อยจ้าใครชอบเลขเก้าขอเสียงหน่อย เลขสามตัวตัวแรกคือเลขเก้านะครับเลขสามตัวตัวแรกคือเลขเก้าใครชอบเก้าอะไรพิมพ์มานะ ผู้ใดมักเก้ายังพี่น้องพิมพ์มาจ้ะ อ่ะตัวต่อไปเลยครับ เก้า ศูนย์นะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้าพี่น้องดังไหมมันดังไหม อันนี้คือถามถามตรงๆเลยคือดังบ่พี่น้อง ดังไหมเนี่ยเอาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าพี่น้อง ดังบ่ นะอันนี้ผมไม่รู้นะมันดังมันมันมันดังคือมันตรงกับเลขอย่างบอนะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะหวังว่าทุกคนน่าจะหาซื้อได้เนาะ เพราะว่ามันดังหลายผมก็บ่กล้าให้นะครับดังหลายบ่กล้าให้เออย่านทุกคน หาซื้อบ่ได้หาซื้อบ่พอนะครับอ่ะต่อไปนะครับเลขต่อไปนะครับ เก้าศูนย์สาม ครับผม เก้าศูนย์สาม นะ เก้าศูนย์สาม อ่า น่าจะไม่ดังเนาะ น่าจะผ่าน รัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหา สองห้าหกสี่ นะครับ เก้าศูนย์สาม นะครับ หาได้หานะ ถ้ามันดังผมก็ ผมก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ว่ามันดังได้จังใดนะครับ เลขดังเลขบ่ดังพี่น้อง เราล่ะรู้ดีนะครับ เลขมันดังหรือบ่ดัง ตัวเจ้าของฮู้ดีครับ ถ้ามันดัง ถ้าเราไปตามแล้วมัน มันหายาก มันหายากเขาก็เอาตัวใหม่มาเสียบแทนพี่น้อง บ่ยากเลยนะครับ อืม นะ สำหรับตัวผมนะครับ เก้าศูนย์สาม คือชอบเลขนี้นะครับ ชอบเลขนี้ แล้วเลขสามตัวนี้ที่ผมให้นะครับ จะไปโผล่ในเลขซองนะ จะไปโผล่ในซองรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหา เปิดซองอีกทีนะครับ ประมาณวันที่ สิบห้า นะ แต่ก่อนหน้านั้นผมก็จะทยอยให้ไปเรื่อยๆนะ นะครับ เลขสามตัวในนี้ก็คือเลขในซองนั่นแหละนะครับ <coughs> โอเคป่ะพี่น้อง ชอบไม่ชอบยังไงก็เก็บไปพิจารณาดูนะ เพราะว่ามันบังคับกันไม่ได้ คันว่าดัง อ่า คันว่าดังก็คือแบบ ก็ ก็ลองตัดเลนเบิ่งพี่น้องนะครับ นี่ เก้าศูนย์ ดังไม่ดัง ผมว่าไม่ดังนะ เก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า บ่ดังนะครับ บ่ดังเลยนะครับ แล้วก็ ศูนย์สามสามศูนย์ ไม่ดังเลยนะครับ ลองหาดู ลองหาดูนะ ใครชอบกลับก็กลับได้นะ กลับเก้าเป็นหกเนี่ย ก็กลับได้ ถ้า ถ้า ถ้าใจตัวเองชอบเลข อ่า เลข เก้าศูนย์ อยู่แล้วก็กลับนะ อ่า อย่าลืมพี่น้อง เก้าสามสามเก้า มากอยู่ มากอยู่ เนี่ย เก้าสามสามเก้า ชอบอยู่นะครับ โอเคนะ แคปไว้ครับ แคปไว้นะ กันลืมแคปไว้เลย ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมา ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมานะครับ เก้าสามสามเก้า พี่น้อง เก้าสามสามเก้า นะ ชอบเหมือนกัน เก้าสามสามเก้า อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ เก้าสามสามเก้า อืม เก้าสามสามเก้า อย่าลืมนะครับ อ่านบ่อ่านบ่รู้แหละ แต่ผมก็สิ อันนี้ไว้อยู่ จัดไว้อยู่ โชคดีทุกคนนะ แคปไว้แล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณ อย่าลืมนะ ฝากลิงก์ด้านล่างไว้ด้วยนะครับ สามารถเข้าไปตามกันได้นะ <coughs> โอเคไหม โอเคไหมโอเคนะ ศูนย์ อ่า เก้าศูนย์สาม นะครับ เก้าศูนย์สาม ขอให้ทุกคนโชคดีนะ โอเคครับ จัดแล้วค่ะเก้าสามสามเก้า ผมก็ชอบนะเก้าสามสามเก้า แต่มันมันมันมาแบบมันมาแบบแยกกันแบบนี้นะครับ มันมาแบบแยกกันแบบนี้ก็จับใส่กันก็ได้นะสำหรับ เลขเก้าอ่าเก้าสามสามเก้าจับใส่กันก็ได้นะอย่าลืมเด้อ อืมถ้าใครชอบนะใคร คนคนถ้าถ้าคนชอบอยู่แล้วอ่ะเลขมันไกลขนาดไหนเขาก็จับใส่กันเหมือนเดิมนะครับสำหรับเลขเก้าสามสามเก้านะ เนี่ยคือจังผมเนี่ยเก้าสามสามเก้าดีพอดีผมตามไลน์ก็ เลขเก้าศูนย์ศูนย์เก้าอีกเนาะ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะทุกคนเลยที่มาดูไลฟ์สดครั้งนี้เนาะ โชคดีทุกคนนะครับบ่ว่าสิซื้อหน่อยซื้อหลายก็ขอให้ถืกนะครับขอให้ถืกขอให้ได้ จงเชื่อเชื่อมั่นในดวงตัวเองนะครับจงเชื่อมั่นในดวงตัวเองนะใครไม่ทัน เก้าศูนย์สามครับเลขสามตัวนะสำหรับคนที่ไม่ทันเนาะสำหรับใครที่ต้องการให้กำลังใจผมนะอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างช่วยกันเนาะผมจะได้ออกมาไลฟ์สดบ่อยๆมีแนวทางเล็กๆน้อยๆก็จะได้ออกมาเอามาฝากกันเออก็สิได้มีแนวเว้ากัน ในแต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้องขอฝากไว้ด้วยนะ โชคดีทุกคนนะครับ อืมเลขอันบ่อัน ทุกคนแหละเป็นคนกำหนดนะครับ นะ อืม มันอันหลายก็อย่าไปซื้อพี่น้อง <laughs> ทางที่ดีหลีกเลี่ยงเลยนะครับ นะเลขตัวไหนหาไม่เจอนะก็ เอาตัวอื่นทดแทนเอานะครับเออเลขเก้า เลขเก้ามันหมดก็เอาเลขหกมาแทนก็ได้นะมัน มันออกถมเทไปนะเออมันออกสลับกันถมเทไปสมมติมัน มันดังสมมติมันดังเก้าศูนย์เนาะเออเก้าศูนย์หาไม่เจอก็เอาหกมาใส่เออประมาณนั้น